สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะกับผู้เล่น POK ครับ สีขาวแต้มคะแนน 1,507 พบกับสีแดงแต้มคะแนน 1,647 ครับ ในกระดานนี้นะครับผมเราจะได้รับชมม้าเทียมปะทะม้าเทียมนะครับ โดยในตานี้ครับ สีแดงเดินหลอกด้วยการขึ้นโคน2ดอกนะครับผม ส่วนสีขาวก็หลอกหน้าเบี้ยโดยการทิ่มเบี้ยคู่นะครับ สีขาวครับเดินโคนขึ้นไป ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยริม สีขาวจึงเดินเม็ดขึ้นไป สีแดงทิ่มเป็นเบี้ยคู่ริม สีขาวจึงเดินม้าเข้าไป ฝั่งสีแดงหุบเรือหนึ่งช่องเตรียมบุก เหมือนสีขาวจะไม่สนใจปีกซ้ายทิ่มโคนขึ้นไปที่ตำแหน่งม้า สีแดงครับทิ่มเบี้ยลงมา สีขาวกินนอกตัดเข้าใน สีแดงกินนอกตัดเข้าใน จากนั้นสีขาวทิ่มเบี้ยหลบ และสีแดงทิ่มยันไว้ ตอนนี้สีขาวก็ได้ทำการเดินม้าเป็นม้าเทียม ฝั่งสีแดงพัฒนาโคนขึ้นมายึดพื้นที่ไว้ สีขาวขยับขุน ส่วนสีแดงเดินเม็ด สีขาวเอาขุนมาเก็บไว้หลังเบี้ยของศัตรูนะครับผม ฝั่งสีแดงก็เดินขุนมาฝั่งเดียวกัน สีขาวจึงเอาเรือมาฝากไว้กับเบี้ย สีแดงเอาเม็ดขึ้นมา และสีขาวครับก็ทิ่มเบี้ยเข้ามาครับ สีแดงเริ่มการกินก่อนครับ สีขาวใช้เม็ดกินออกไป สีแดงครับเอาเม็ดมาถามต่อ สีขาวไม่กินครับ เอาโคนขึ้นไปผูก ตานี้สีแดงจึงทิ่มเบี้ยลงมาอีกครั้งหนึ่ง สีขาวจึงถอยเม็ดหลบนะครับ และสีแดงเอาขุนขึ้นมาเพื่อเชื่อมเรือได้สำเร็จ สีขาวจึงเปลี่ยนข้างบุกครับ ทิ่มเบี้ยริมทางปีกขวา สีแดงเอาโคนขึ้น สีขาวไถเบี้ยริมไปต่อ ฝั่งสีแดงไม่ต่อครับ ทิ่มสวน สีขาวจึงทิ่มลงไปไล่โคนเลยนะครับ โคนสีแดงกิน สีขาวจึงใช้เบี้ยกินตอบกลับไป ฝั่งสีแดงใช้ม้าครับ กินเบี้ยตัวนี้เสีย สีขาวจึงต้องถอยเม็ดมาผูกเบี้ยเอาไว้ สีแดงก็เลยถอยม้ากลับไปที่เดิม สีขาวจึงทิ่มเบี้ยยันเอาไว้นะครับ แต่สีแดงปูสามเบี้ยนะครับ สีขาวนะครับ กินตัดเบี้ยตัวกลาง ฝั่งสีแดงใช้ม้ากิน จากนั้นสีขาวเอาโคนขึ้นไปไล่ ม้าสีแดงถอยกลับไปที่เดิม สีขาวครับพัฒนาเม็ดขึ้นมาครับ สีแดงเดินม้ามาจับโคน สีขาวจึงใช้เรือผูก ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยเพื่อจะบุกกลางกระดาน สีขาวจึงถอยเรือลงมาด้านล่าง และสีแดงทิ่มเบี้ยไล่โคน โคนสีขาวถอยครับ สีแดงขยับเรือมาเตรียมซ้ำ สีขาวจึงขยับเรือไปตั้งรับ และสีแดงเปิดม้า สีขาวจึงเดินเอาม้านะครับมาผูกเรือ แต่สีแดงเห็นจุดอ่อนเดินม้ามาจับโคน โคนสีขาวจึงเดินมาให้เรือผูกและม้าผูก สีแดงเดินม้ามาตีรุกเลยครับ สีขาวใช้โคนกิน สีแดงใช้เบี้ยกินตอบกลับ จากนั้นสีขาวครับดันโคนไปจับม้า สีแดงไม่เอาม้าหนีนะครับผม จึงเอาเบี้ยกินเบี้ยเข้าไป ถ้าตานี้สีขาวกินโคน สีแดงทิ่มเบี้ยรุกคาดกินม้านะครับ สีขาวจึงกินตัดเบี้ยตัวนั้นซะ สีแดงจึงเอาเรือแลกเรือ สีขาวใช้เรือกินโต้ตอบ จากนั้นฝั่งสีแดงครับผมได้เดินม้าหนี สีขาวตามเอาเรือไปรุก สีแดงเอาขุนหนี สีขาวจึงขยับเรือมากด สีแดงครับเอาม้าขึ้นมาขวาง จากนั้นสีขาวเปิดโคน สีแดงแลกโคนนะครับ สีขาวใช้เบี้ยกินโคนสีแดงตัวนี้เข้าไป สีแดงขยับขุนหลบครับ สีขาวจึงเดินเม็ดมาต่อเม็ดครับ สีแดงไม่ต่อครับผมเดินม้ามาตีรุก สีขาวใช้ม้ากิน จากนั้นสีแดงใช้ขุนกินเข้ามาครับ สีขาวเดินเม็ดไปแลกเม็ดอีกทีหนึ่ง ตานี้ครับผมผู้เล่นฝั่งสีแดงถอยขุนกลับไปกิน สีขาวหงายรุก สีแดงครับผมต้องขยับขุนกลับมาที่เดิม สีขาวเดินมาขึ้นไปครับ ฝั่งสีแดงหงายเบี้ยเตรียมเปิดรุก สีขาวเดินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงเปิดรุก สีขาวขยับขุนลงล่างครับ ขุนสีแดงก็เดินเข้าไปจับเบี้ยหงาย สีขาวจึงเดินเบี้ยหงายไปให้ม้าผูกครับ ฝั่งสีแดงก็เลยเดินขุนมาจับม้า สีขาวทำการเดินขุนขึ้นมาครับ ฝั่งสีแดงเอาเรือมาไล่ต้อน จากนั้นสีขาวครับเอาม้าหลบขึ้นด้านบน สีแดงตีลุก แต่ยังมีรูให้ปิ้นหนีไปได้ สีขาวครับผมจึงหนีออกมา จากตรงนี้ครับขออนุญาตเร่งความเร็วในการดูการไล่นะครับ และตานี้ครับผมสีขาวจับเบี้ยหงายสีแดงนะครับ เพื่อที่จะพลิกเกมกลับมาชนะ และตรงนี้นะครับ สีแดงน่าจะหมดตาเดินครับผม จึงสละเบี้ยหงายและสละเรือครับ และตานี้ครับผมสีขาวก็ทำการสังหารด้วยม้านั่นเองครับผม